สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะก็วันนี้นะคะเป็นรายการพระเลี่ยมทองทั้งหมดนะคะมีทั้งหมด4แถวนะคะก่อนอื่นนะเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ 0954678770 นะคะก็พระเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะตีเหมาออกนะคะก็มี เผื่อพี่ๆท่านไหนนะคะถูกใจรายการไหนก็ โทรหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะในนี้หนูไม่ได้แจ้งราคานะคะแล้วก็ขอเวลาสักนิดนะคะเวลาทักมาถามพระนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวหนูต้องดูราคาทุนนะคะ เป็นบางรายการนะคะมีห่วงแล้วก็ไม่มีห่วงนะถ้ามีห่วงหนูจะแจ้งนะคะก็เป็นพระสมเด็จนะคะรายการแรกวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อหามวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะใช้ว่าองค์ที่1แล้วกันนะคะองค์ที่1นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะหนูก็ จะเหมาออกนะคะขออนุญาตซูมนะ พี่เป็นทองคำแท้นะคะทุกใบนะคะเลี่ยมทองคำแท้ทุกใบทุกองค์นะคะ นี่พระแท้ดูง่ายนะคะ องค์ที่1นะคะ กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครปิดพระนะคะวันนี้นะก่อนประมาณบ่าย 3นะคะเดี๋ยวหนูจะส่งให้วันนี้เลยนะคะส่วนถ้า <coughs> ช่วงเวลาพรุ่งนี้สายๆนะยังทันอยู่นะคะก็จะส่งให้วันศุกร์นะคะวันพรุ่งนี้นะหรือปิดช่วงกลางคืนนะคะก็จะจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะ ใครปิดพระไว้วันนี้ตอนเย็นรอรับเลขพัสดุได้เลยนะคะรายการที่2นะคะ นี่เนื้อพระสวยๆแบบนี้นะคะนี่ แตกลายงานะ แล้วกุคาบความเก่านะคะมีอยู่ทั่วองค์นะคะสำหรับรายการที่2นะเกตชิดซุ้มนะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับใครสนใจห่วงนะคะหนูมีห่วงขายด้วยนะคะ เพราะว่ามี ก่อนหน้านี้นะคะบาง EP นะลูกค้าขอซื้อห่วงนะคะ บางท่านอาจจะไปซื้อห่วงเองแต่ว่าถ้าไปช่วงนี้นะคะร้านทองนะ บอกเลยว่าแพงแน่นอนนะหนูยังขายราคาเดิมอยู่นะคะยังไม่ได้อาศัยราคาแบบทองคำขึ้นนะคะก็ถือโอกาสฉวยโอกาสนะขึ้นราคานะ อันนี้ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะคะพี่นะแต่ว่ารายการทองคำนะคะพระก็ไม่ได้ถูกนะคะเนื่องจากว่าทองมันแพงนะพี่นะ เนื้อพระแท้ก็ดูง่ายนะคะอันนี้เป็นรายการที่3นะคะ คือมันมีรายการราคาทองนะคะค้ำอิงอยู่นะคะอิงอยู่นะ เราก็ต้องขายตามราคาทองนะคะ แต่ก็ไม่ได้ขายแบบ โดดนะคะโดดสูงมากนะคะ อันนี้รายการที่3นะคะ ถัดมานะคะเป็นเต่านะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ แจ้งด้วยนะคะว่าอยู่ในแถวที่1นะคะ เนื่องจากว่าหนูมีทั้งหมด3องค์นะคะ เผื่อนะคะ เผื่อบางท่านนะไม่มีลายนะ หรือมีลายก็ดีนะคะ แจ้งนิดนึงนะคะว่าอยู่ในแถวที่1นะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะปลดหนี้นะ นี่นะ ทองไม่ต้องพูดถึงนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวเราทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าองค์ใหญ่นะคะ อันนี้พร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่นะ ถ้าพี่มีห่วงอยู่แล้วพี่เปลี่ยนห่วง หรือจะซื้อห่วงจากหนูหรือว่าไปดูห่วงที่ร้านทองเองก็ได้นะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หน้าพระสวยๆนะคะ นี่ลวดลายนิ้วมือนะคะ สวยงามนะ ดูนะ เนื้อนะคะ นี่ หน้าแข้งนะคะ อ้วนจ้ำม่ำนะคะ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งบารมีนะคะ พี่นะ นี่ยกซุ้มเรียบร้อยนะคะ เลี่ยมกรอบนะ ด้านหลังนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ ตัวหนังสือนะ เราจะเห็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ ตอนซื้อพระนะคะ พี่นะในไลฟ์นะคะ หนูต้องแจ้งนิดนึงนะคะ หนูจะพยายามให้พี่ดูนะคะ ทุกมุมนะคะ เพื่อนะ เวลาพี่รับพระไปนะ อย่างน้อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมาแบบผิดหวังเสียความรู้สึกนะ หนูพยายามให้ดูทุกมุมนะคะ หนูจะไปแบบ slow life นะคะ อันนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกนะคะ เนื้อเงินลงยานะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ กรอบทองคำแท้นะนี่ รายการนี้มีห่วงนะคะสำหรับห่วงหลวงพ่อจงเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ มีห่วงนะ เนื้อเงินนะคะ เงินแท้ลงยานะคะ2485นะคะ2485ตัวหนังสือยันอักขระนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ พี่นะนี่แท้ดูง่ายนะ สำหรับรายการหลวงพ่อจงนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระครูวิราชแดงนะคะ เหรียญนะคะ พระครูวิราชแดงนะคะ ยกซุ้มนะ มีห่วงด้วยนะคะ อายุ82ปีนะคะ พระครูวิราชแดงนะ เนื้อนะคะ เป็นเนื้อเงินแท้นะคะ ปกติก็ไม่ค่อยเจอนะคะ ส่วนมากก็จะเจอเป็นเนื้อ ทองแดงนะคะ พระครูวิราชแดงนะ ส่วนใหญ่นะ เหรียญนานๆนานๆนะคะ จะเจอเหรียญเนื้อเงินสักทีหนึ่งนะคะ นี่ตัวหนังสือสวยงามชัดเจนนะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อจาดนะคะ เนื้อเงินลงยาเช่นเดียวกันนะคะ พระหลวงพ่อจาดนะ ยกซุ้มนะเลี่ยมกรอบยกซุ้มนะคะ ด้านหลังก็เป็นนี่ลวดลายนะคะ สวยงามชัดเจน เหรียญเนื้อเงินแท้นะคะ พี่นะเราดูกลีบบัวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ชัดลึกนะคะ สวยงามชัดเจนนะ เราให้ดูเหรียญใกล้ๆนะคะ พี่นะ อันนี้นะคะ ลบได้นะคะ ลบได้นะ จะเปื้อนนิดนึงนะคะ หนู ผ้าอยู่ตรงลิ้นชักนะคะ ขออนุญาตไม่ดึงออก แต่ถ้าพี่ปิดนะ เดี๋ยวหนูลบให้สะอาดเลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ พระครูวิราชแดงนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินลงยานะคะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็ไม่ค่อยเจอนะสำหรับรายการ เหรียญเนื้อเงินลงยานะคะ อันนี้ เลี่ยมกรอบมาให้นะคะ ไม่มีห่วงนะ เราอาจจะไปกันไวนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า พระมีค่อนข้างเยอะนะคะ พี่นะนี่ ยันด้านหลังนะคะ อักขระนะ สวยงามชัดเจนพิมพ์ลึกๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทรานะคะ 2460นะคะ เลี่ยมกรอบทองนะคะ หลวงพ่อโสธรนะ เนื้อเงินลงยานะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะ เนื้อเงินนะคะ มีรายการนี้มีห่วงให้ด้วยนะ เนื้อเงินนะคะ ลงยานะคะ นี่หน้าพระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะ พระมงคลเทพมุนีนะคะ เราจะเห็นนะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะ เดี๋ยวหนูเช็ดให้นะคะ หน้าพระคมนะคะ สวยนะ เหรียญหลวงพ่อสดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่หนูไม่ค่อยเจอนะ ถือว่าเป็นรายการที่หายากอีกหนึ่งรายการนะคะ เหรียญหลวงพ่อสดนะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่ง ลักษณะเหมือนห่มจีวรห่ม เขย่ามีเสียงนะคะเขย่ามีเสียงนะ รวบรวมพระเลี่ยมทองนะคะพระก่อนหน้านี้ที่หนูไลฟ์นะคะก็ยังมีนะ พระเลี่ยมทองนะคะเผื่อใครสนใจนะอยู่ EP ก่อนหน้านี้นะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนเพิ่งเลื่อนคลิปมาดูนะคะก็ยังอยู่นะคะเผื่อใครสนใจนะคะก็ทักทายเข้ามาได้นะคะรายการถัดมานะคะเป็นเหรียญผ่าปากนะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ เนื้อเงินลงยาเช่นเดียวกันนะคะพี่พิมพ์สวยๆนะคะกรอบยกซุ้มนะนี่ ตาจมูกปากหลวงพ่อท่านนะคะสวยงามชัดเจนนะคะลึกนะพิมพ์ลึกตัวหนังสือก็ชัดเจนนะคะเป็นแท่งคมนะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็น หลวงปู่ทิมนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะอันรายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะ โอ้หน้าพระสวยมากพิมพ์ลึกนะคะสวยงามชัดเจนนะคะเนื้อเงินนี่เป็นอีกหนึ่งรายการส่วนใหญ่เราจะเจอเป็น เนื้อ อัปปาก้านะคะหรือว่าเนื้อทองแดงนะ เงินล้วนก็ยังไม่ค่อยเจอนะบางทีก็จะเจอเป็นเงินแล้วก็ลงยานะคะ อันนี้เงินล้วนนะคะแล้วก็มีห่วงด้วยนะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มนะคะพี่ๆนะ หลังเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ โอ้โหหน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงปู่ไข่นะคะเนื้อเงินลงยานะคะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีแดงมีส้มนะ หน้ากากเป็นหน้ากากเงินนะคะพี่นะ นี่ยกซุ้มนะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะเราจะเห็นรอยจานนะคะบางๆนะชัดเจนมองด้วยได้ตาเปล่านะคะเราก็จะมองเห็นนะคะพี่นะนี่ มีรอยจานบางๆนะสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะหลวงปู่สุขนะคะวัดคลองมะขามเฒ่าเนื้อเงินถมยาลงยาเช่นเดียวกันนะคะ กรอบนะคะ นี่ หลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะตัวหนังสือนะจะเป็นแท่งคมนะคะ เนื้อนะคะก็จะเป็นเนื้อเงินนะคะ อันนี้ถ้ามีตำหนินะคะเราต้องแจ้งลูกค้านะ ไม่สวยนะคะต้องบอกนะไม่เอานะพี่นะไม่ต้องเอาไป อันนี้เราเห็นแล้วนะคะเราก็ต้องแจ้งลูกค้านะ อันนี้เหรียญนะคะหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อเงินนะคะหลวงปู่ทวด โอ้อันนี้ยกซุ้มนะคะยกซุ้ม มีห่วงแล้วก็ยกซุ้มนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเขี้ยวเสือนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ วัดบางเฮียนะคะรายการนี้นะ ตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่นะ รายการถัดมานะคะเป็นแถวที่3นะคะแจ้งนิดนึงนะแถวที่3นะเต่าหลวงปู่หลิวนะคะองค์ที่1นะคะองค์ที่1นะ พี่ๆจะได้ แจ้ง เข้าใจตรงกันนะคะเข้าใจตรงกันนะเผื่อนะคะใครสนใจเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ โอ้โหเบาหน่อยนะเบาหน่อย นี่ด้านหลังนะคะยันนะคะชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นองค์ที่2นะคะสำหรับแถวที่3นะคะพี่นะ เต่าเช่นเดียวกันนะคะองค์ที่2นะ รายการถัดมานะคะเป็นขุนแผนนะคะขุนแผนบ้านกลางนะคะ นี่ รายการนี้มีห่วงมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวหนูดูสักครู่นะคะเป็นขุนแผนแล้วด้านหลังมีหลวงปู่ทิมด้วยนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะจังหวัดระยอง สวยนะคะสำหรับรายการนี้แปลกนะคะหนูยังไม่เคยเจอนะแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะเนื้อเงินลงยานะ2482นะคะมีห่วงนะคะรายการนี้นะเลี่ยมกรอบยกซุ้มมาแล้วนะคะพี่นะ จานโค้งนะคะสำหรับรายการนี้เป็นจานโค้งนะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะคะสำหรับพี่ที่โอนนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะรายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะเป็นเนื้อเงิน นี่มีห่วงนะคะ ใครมีรูปรบกวนแคปรูปมาด้วยนะคะ หมายถึงว่าถ้าพี่มีไลน์นะคะก็แคปมานะเพื่อความรวดเร็วนะ บางทีเราโทรเข้ามานะอาจจะสื่อสารแล้วเข้าใจกันยากนิดนึงนะคะอันนี้แม่แตงนะองค์ที่หนึ่งนะ แม่แตงองค์ที่หนึ่ง ราคาเบาๆนะคะสำหรับเม็ดแตงนะ อันนี้องค์ที่สองนะคะพี่นะองค์ที่หนึ่งมีลงยานะคะอันนี้องค์ที่สองนะ รายการถัดมานะคะ เป็นปรกนะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะเนื้อเงินนะคะ เม็ดแตงนะคะขั้นนะคะเป็นองค์ที่สามนะคะ อันนี้มีเป็นลงยาด้วยนะคะเนื้อเงินลงยานะ รายการถัดมานะคะเป็นองค์ที่ห้านะคะองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่นะสำหรับรายการเม็ดแตงนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะไม่มีลงยานะองค์ที่สี่ ถัดมานะคะเป็นองค์ที่ห้าองค์สุดท้ายนะคะโอ้อันนี้สวยนะคะหน้าพระคมมากนะคะแล้วก็มีลงยาด้วยนะคะเนื้อเงินลงยา เหรียญที่ห้านะคะสวยนะ เรามาอยู่กันที่แถวสุดท้ายแล้วนะคะก็รายการนี้ก็จะเป็นเสือนะคะหลวงพ่อปานนะแบบนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมเป็น กระเช้านะคะพี่นะกระเช้านะ ไม่มีกรอบนะคะแต่ว่าเลี่ยมเป็นกระเช้านะ มีสององค์นะคะอันนี้องค์ที่หนึ่งนะคะ พุทธศิลป์รอยจานนะคะสวยงามนะให้ดูใบหน้าด้วยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ สวยนะพี่นะแขวนเนี่ยเสริมบารมีมากนะคะถัดมานะคะเป็นองค์ที่สองนะคะมีสององค์นะ เลี่ยมเป็นกระเช้าเช่นเดียวกันนะคะแต่อันนี้รอยจานเห็นได้ อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ลักษณะเหมือนเหลียวหลังนะคะพี่นะเหลียวหลังนะ เลี่ยมกระเช้าเช่นเดียวกันนะคะดูรูนะนี่ ถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะเนื้อเงินนะคะหน้าพระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ มีห่วงมาให้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะหลวงพ่อขันนะคะ วัดนกกระจาบนะคะ รายการนี้ไม่มีห่วงนะคะไม่มีห่วง เป็นเนื้อเงินลงยานะคะหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะสำหรับพิมพ์นะคะเราดูนะดูง่ายนะ ยันนะคะสวยงามตัวหนังสือเป็นแท่งโคมอักขระชัดเจนนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะเป็นเขี้ยวนะคะเป็นเขี้ยวเสือนะโอ้โหแกะได้สวยนะคะอันนี้ โอ้ด้านล่างนี่เป็นทองคำแท้นะคะ นี่ ดูหันข้างนะคะอันนี้หันข้างนะ สวยนะคะพุทธศิลป์สวยงามนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเขี้ยวเสือนะคะ เลี่ยมเหมือนกันนะคะพี่นะแต่อันนี้หันหน้าตรงนะคะหันหน้าตรงนะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อกันขอโทษนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเนื้อเงินลงยานะรายการนี้มีห่วงนะคะยกซุ้มแล้วเรียบร้อยนะคะหน้าพระสวยๆคมๆนะคะ ตัวหนังสือนะคะแล้วก็ ลงยานะคะสวยงามมากนะ ขอประทานอภัยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเขี้ยวเสือนะคะ นี่ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะปึกๆเลยนะมีห่วงนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะทองคำแท้นะคะยกซุ้มให้แล้วมายกซุ้มมาให้แล้วนะคะเรียบร้อยนะหน้าพระสวยๆนะคะนี่ ดูพุทธศิลป์นะคะ แคปรูปมานะคะพี่นะหรือพยายามแจ้งนะคะว่า พระติดอยู่กับพระอะไรนะคะเพราะว่าหนูต้องดูราคาทุนนะเนื่องจากว่าพระแต่ละองค์ราคามาไม่เท่ากันนะคะ หนุมานอันนี้ก็เป็นเขี้ยวเสือนะคะเขี้ยวเสือหันหน้าตรงอันนี้สวยมากเลยนะนี่ โอ้อันนี้สวย เลี่ยมกรอบยกซุ้มมาแล้วเป็นอย่างดีนะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดนะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะคมลึกๆนะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะคะ เป็นเนื้อ น่าจะเป็นลักษณะเนื้อเปียกทองนะคะ ไม่ใช่ทองคำแท้นะแต่กรอบเป็นทองแท้นะคะพี่นะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ยันนะคะสวยงามชัดเจนนะลึกนะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะตาจมูกปากคมนะคะตัวหนังสือชัดเจนนะคะนี่ สวยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยรายการนี้ยกซุ้มมาให้ด้วยนะคะรายการสุดท้ายนะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะคล้ายนางพญานะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะนี่ เนื้อสวยนะคะผิวสวย ใครสนใจรายการไหนนะคะ add ไลน์นะหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะท้ายคลิปเหมือนเดิมนะหนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะสำหรับยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์0954678770นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันใครปิดพระนะคะวันนี้ก่อนบ่าย 3 โมงเย็นนะคะจะส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ